ผมถึงบอกไงว่าใครที่อ้างว่าตัวเองจะนับถือศาสนานะฟังให้ดีนะยืนยันว่าตัวเองจะนับถือศาสนาคุณไม่มีทางอื่นเลยนอกจากคุณจะมานับถืออิสลามเท่านั้นเพราะถ้าคุณบอกว่าคุณจะนับถือศาสนาเนี่ยมันอัตโนมัติว่าคุณกำลังจะบอกว่าผมจะต้องยึดคัมภีร์ผมจะต้องยึดคัมภีร์เพราะศาสนามันผูกอยู่กับคัมภีร์คุณนับถือศาสนาแต่คุณไม่ตามคัมภีร์คุณนับถือศาสนาประเภทไหนเอาศาสนาหลักๆที่มีอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าบอกว่าตัวเองฉันจะนับถือศาสนาฉันจะยึดในศาสนาเนี่ยมันอัตโนมัติเลยว่าคุณจะกำลังจะบอกว่าฉันจะยึดมั่นในคัมภีร์ฟังให้ดีนะศาสนาไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะถ้าคุณบอกคุณจะยึดมั่นในคัมภีร์คำถามมีอยู่ว่าถ้ามีคัมภีร์อยู่สี่เล่มอ่ะมีคัมภีร์อยู่สี่เล่มคัมภีร์เล่มที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยพิสูจน์แล้วไม่สามารถสืบได้เลยว่าเจ้าเจ้าลัทธิหรือเจ้าของศาสนาหรือผู้นำสูงสุดของศาสนานั้นน่ะได้พูดเอาไว้แบบนั้นจริงๆไม่สามารถสืบได้ไม่มีสายรายงานสืบไม่ได้เลยแม้แต่น้อยไม่มีวิธีสืบได้เลยว่าผู้เป็นผู้นำสูงสุดของแนวทางศาสนาได้พูดเอาไว้แบบนั้นจริงๆเนี่ยนะสืบไม่ได้เลยแต่มีอยู่เล่มเดียวเท่านั้นที่สามารถสืบได้และก็ชัดเจนมีเป็นมีความเป็นวิทยาศาสตร์เป็น scientific ด้วยอย่างเป็นรูปธรรมสืบได้และตัวคุณเนี่ยบอกว่าจะนับถือศาสนาคำถามมีว่าถ้ามีคัมภีร์อยู่สี่เล่มสามเล่มแรกเนี่ยตรวจสอบอะไรไม่ได้เลยว่าจริงยังไงมาจากเจ้าตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เล่มที่สี่เนี่ยชัดเจนว่ามาจากเจ้าตัวจริงพิสูจน์ได้อย่างเป็นรูปธรรมคุณจะนับถือคัมภีร์เล่มไหนคุณจะต้องนับถือคัมภีร์เล่มไหนตอบแค่นี้เองไม่ต้องเยอะถ้ายืนยันว่าจะนับถือศาสนาตั้งแต่ต้นนะก็ต้องคุยแบบนี้ก็ shortcut จะนับถือคัมภีร์เล่มไหนหนึ่ง สอง สามหรือสี่ที่ไม่ถูกเปลี่ยนแปลงคือเล่มที่สี่ไม่มีทางอื่นคุณต้องมานับถือกุรอานมายอมรับกุรอานและก็คือรับอิสลามเท่านั้นถ้ายืนยันว่าจะนับถือศาสนานะครับ